ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมจียูซานิสึวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างไฟประดับงานวัดนะครับนะ แล้วก็อย่าถามด้วยว่าทำไมมาสอนสร้าง ผมก็อยากสร้างอะเผื่อมีทุกคนอยากสร้างแบบเหมือนผมไงไฟประดับงานวัด อันแรกนะ เตรียมบล็อกนั่งร้านมาก่อนนะครับนะ วางไป10ชั้นนะครับนะ วางไป10ชั้น หลังจากนี้ก็ให้เอาบล็อกสีเทาเข้มบล็อกสีดำนะครับนะบล็อกสีเทาเข้มกับบล็อกสีดำแล้วก็ไอ้บล็อกเนี้ยบล็อกกำแพงอันเนี้ย วางตามผมเลยนะครับนะ ตามผมหมดเลยนะครับนะ แล้วก็เอาบล็อกสีอะไรก็ได้นะครับนะ เอาสีอะไรก็ได้ มาวางแบบนี้เลยทำตามผมนะครับนะ เอาวางแบบนี้นะครับนะ วางตามผมเลยนะครับนะโอเค อันนี้ EP 1 นะ EP 2 EP 3 EP 4 จะมีมาหมดนะครับนะ มีหมดนะครับนะ แต่ละ EP แต่ว่าไม่ใช่ทำคลิปสอนสร้างไฟประดับงานวัดอย่างเดียวนะ ต้องทำคลิปอื่นๆด้วยนะครับนะ อย่างเช่นต่อไปจะเป็นคลิปลอยกระทงนะครับนะ แล้วก็ให้เอาท็อตมาปักด้านหลังหรือด้านหน้าก็ได้ตามใจท่านผู้ชมนะครับนะ หลังจากนี้ก็ลองปรับเป็นตอนกลางคืนดูนะครับนะ นี่ครับมันจะสว่างครับ นี่นะ เสียงมันจะนี่มันสว่างสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ บ๊ายบาย